กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับ วส เก้าหนึ่งเก้า นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการติดตั้งถังบรรจุน้ำ พี อี จำนวน สอง ใบ เพื่อทำการกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ณ โรงเรียนบ้านศพปืน ตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้แจกจ่ายน้ำอุปโภคให้แก่ประชาชน ที่ตำบลโพนทอง เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากน้ำอุปโภคไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน เนื่องจากระบบประปาชุมชนเกิดการชำรุดนะคะ และอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง โดยเราได้ให้การช่วยเหลือณบ้านไร่หมู่ห้าและบ้านสันติสุขหมู่เก้า ตำบลโพนทอง อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าสำรวจพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก เพื่อประเมินสถานการณ์ และนำไปจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป ณ บริเวณริมคลองประเทีย ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ